สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์มิ้นอีกแล้วนะคะ ใน FORD รุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงนั่นเองนะคะ วันนี้มิ้นจะพามารีวิวชุดแต่งนะคะ ที่มิ้นแต่งให้กับลูกค้านะคะ โอ้โห คืออันนี้ก็แต่งเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะมิ้นแต่งให้ลูกค้าเป็นตัวสปอร์ตนะคะ สี่ ประตูนะคะ สี่คูณสอง ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ มาดูว่ามิ้นแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มจากที่แรกนะคะก็คือกระจังหน้า FORD นะคะ สีดำแบบนี้นะคะที่เข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ สาม จุดสีส้มนะคะ ด้านบนนะคะอ่าแบบนี้นะคะ ด้านหน้าไม่มีอะไรมากนะคะ มากันดูมาดูกันด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ มิ้นได้ใส่ซุ้มล้อนะคะ แบบแรปเตอร์นะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ แบบนี้เลยขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เพื่อให้รับกับแม็กและยางที่เปลี่ยนมานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยางคอสมิกนะคะ ตัวนี้เป็นยางขอบ สิบแปด นั่นเองนะคะ ตัวนี้อ่ะซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็น แบ็คนะคะ สีดำนะคะ แบบนี้เลยอ่ามาเวลนะคะลายแม็กก็ดูเข้ากันนะคะ แล้วก็ดูสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้เก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็คือใส่เบ้ารองมือจับกันเล็บกันรอยนะคะ ให้กับคุณลูกค้าแล้วก็ใส่กันสาดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ด้านนี้อ่ะ มาเก็บรายละเอียดกันภายในนะคะ ภายในนะคะไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะ แต่แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวสปอร์ตจะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าอันนี้คือเบาะหนังที่มาจากกับตัวรถนะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วก็ภายในนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเนาะ อ่าไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลยสำหรับตัวด้านในรถนะคะ ถัดมาค่ะมาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ มีสติกเกอร์นะคะคำว่า Raptor นะคะ อยู่ด้านท้ายรถแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูสวยงามนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกลายเองนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสติกเกอร์ที่ลูกค้าอยากได้นะคะ ได้หมดไม่ว่าจะออกแบบเองหรือว่าจะเป็นลายที่เรามีอยู่แล้วนะคะ สามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหน เราจัดให้แน่นอนค่ะอ่ะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ รุ่นนี้นะคะมีความแข็งแรงมาก เป็นเหล็กที่หนามากนะคะ ตัวนี้นะคะอ่าก็แถมให้กับคุณลูกค้าไปนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกด้านบน สีแดงด้วยนะคะ ไฟถอยไฟเบรกนั่นเอง ค่ะ ถัดมานะคะ โอ้โห ด้านหลังไม่แพ้กันเลยนะคะ กันชนหลังนะคะ ก็เป็นเหล็กอีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะมีห่วงโอเมก้าสีแดงเพิ่มมาให้ด้วย แล้วก็มีไฟถอยด้วยนะคะอ่าแล้วก็มีไฟตรงนี้ตรงป้ายทะเบียนด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ แข็งแรงมากๆเลย แล้วก็ได้ทำการครอบนะคะ ไฟท้าย เอ้ยครอบท้าย นะคะกระบะ นะคะให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็คือครอบไปเลยตัวนี้เป็น FORD เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ดูแข็งแกร่งบึกบึนนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็แต่งประมาณนี้นะคะ ลูกค้าก็แต่งนะคะออของที่ใช้งานได้จริงเนาะแล้วก็ดูสวยงามด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรมาหามินได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก สี่ แปด หนึ่ง นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าใช้เงินแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ได้ชุดแต่งไปด้วยนะคะอ่ะหรือว่าจะทักไลน์ inbox Facebook มาก็ได้นะคะ มินยินดีให้คำปรึกษาค่ะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ มินต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ